เป่า
ให้จับตรงไหนเนาะอาจารย์
ดูว่าจะมางวด16หรือไม่
ครับ
นี่คือเคยถูกมาแล้ว เคยถือมาแล้วทั้งหมด หางวด
ครับ
ครับผม
ตั้งแต่ออกมากับ79 90 95แล้วก็มาอีกกับ79 90เนี่ยเห็นว่าบ่ไปใส่วนอยู่ที่นี่ตัวนี้
ครับผม
วนอยู่เลย
อืม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมทางและก็ทางช่องแฟนเพจนะครับ บ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่ บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้เรามากันที่บ้านของอาจารย์แซมนะครับผมท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผลฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เมษายนออกไปเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเราก็มาตามต่อนะครับผมเห็นนะครับผมท่านผู้ชมครับแวบๆนะครับผมไปดูในคลิปที่ผมมาถ่ายทำงวดที่แล้วนะครับผมโค้งสุดท้ายอาจารย์แซมนะครับ ก็ นะครับผมความฝันอาจารย์แซมบอกว่า มีแมวนะครับผมฝันว่าแมวกระโดดขึ้นหน้ารถนะครับ แมวกระโดดขึ้นหน้ารถ หรือว่าได้ขับรถชนแมวอะไรสักอย่างครับอาจารย์ของอาจารย์แซมบอกงั้นนะครับผม แล้วก็นะครับผมตื่นเช้ามาก็ชนแมวจริงๆนะครับผม ก็เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนะครับผมแล้วก็ผลฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยออกมาก็ รู้สึกว่าจะตรงกับเลขทะเบียนรถของอาจารย์แซมด้วยนะครับผมน่าจะเป็นรถมหาเฮง ของอาจารย์นะครับผมสถิตินะครับผม กี่งวดซ้อนแล้วนะครับท่านผู้ชมตามที่ผมได้เห็นมาก็ประมาณ 4-5 งวดซ้อนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะตามแนวทางให้กับ FC นะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอรรถด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาอาจารย์แซม นะครับไปสอบถามว่าที่มาที่ไปอะไรยังไงสำหรับรถคันนี้ นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามา บรรยากาศร้อนๆเลยนะครับตัวนี้รถผมนะครับเด้อ FC เลขสวยเหมือนกันนะครับ รถคันนี้ครับผม MG สีดำนะครับผมของอาจารย์แซม ครับแผ่นป้ายเลขทะเบียนอ๋อ รถมหาเฮงของอาจารย์แซมนะครับคันนี้ครับผม เฮงๆปังๆเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์แซมด้วยกันครับผม ไปด้วยกันเลยขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับ FC ท่านนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์แซม
สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์แซมค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ทุกผู้ทุกคน
ครับผมวันนี้เรามาตาม ต่อนะครับผมเห็นงวดที่แล้วนะครับผม 16 เมษายนนะครับ
ครับ ครับงวดที่แล้วอาจารย์แซม
ครับผมใครที่ได้ ดูคลิปนะครับผมเราจะมารีวิวตลอดนะครับผมสำหรับรถ ถือว่าเป็นรถมหาเฮง
ครับ
ครับผมเลขรถอาจารย์เอาตลอด
ก็ รอบที่แรกรอบแรกเนาะ
ตั้งแต่ได้รถมา ครับ
ครับผม
ตั้งแต่มาคนสุรินทร์มาทายอาจารย์เนาะ
ครับอาจารย์
ครับผม
อาจารย์กับฝันว่า แมวกระโดดใส่หน้ารถ
อืม
แล้วก็แมวกระโดดใส่หน้ารถแล้วก็รถนี่ก็แล่นไปก็ไปเหยียบแมวตายอีหลีตาย3ตัว
ครับผม
ก็ออก79ก็ยังวะ
อืม
บ่ไปไสมาไสเลยเลขวนอยู่ในรถคันนี้
อืม
79 90 79 90อยู่นี่ล่ะจักอีหยังวนไปวนมาอยู่ในรถ
ครับผม
ครับ
95เนาะ95 97 90แล้วก็มา90 97อีก
ครับผม
อืม
งวดว่าหันก็909 79อยู่นั่นน่ะ
ครับอาจารย์
95 อยู่เลยติดกันเลยได้2งวดนี่
อืม
ถ้ามันออกนี่งงอยู่กันอยู่
ออกแต่ในรถนี่เลย
เออ
เนาะ
เลขมันวนอยู่แต่ในรถ
ครับ
ของอาจารย์นี่
แต่ว่างวดที่แล้วนี่ก็คือ
อืม
FC นี่ตามเลขความฝัน
เพิ่นตามเลขความฝัน
เนาะ ตามเลขความฝันของอาจารย์นะครับ
แม่น
แต่ก็มี FC บางคนเพิ่นก็ถูกนำอยู่เพราะว่าYouTube ทุกช่องที่มามื้อนั้นก็คือได้มารีวิวรถอาจารย์อยู่เนาะครับเนาะบางคนเพิ่นก็มีโชคครับผมบางคนเพิ่นก็บ่
ครับ
แม่นมื้อนั้นอาจารย์ก็เว้าฮอดเรื่องรถว่าฝันว่าแมวมันกระโดดใส่หน้ารถ
โชคบ่มีก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ก็ไปตัดเอาอาจารย์ว่า บางคนก็เขาก็ถือลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ครับ
ถือลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็
ครับผม
มันฝันว่าแมวกระโดดใส่หน้ารถทีนี้
อืม
ก็อาจารย์ก็โทรบอกคนสุรินทร์ว่า
ครับ
เหยียบอีหลีได้แมวนะว่า
ครับ
อืม
เหยียบอีหลีนอนฝันว่าแมวกระโดด
เหยียบใต้สามตัว
ตาย3ตัวเลย
ครับผม
ทีนี้ก็ ออก79เนาะ
ครับ
อืม
อาจารย์นี่ฝันแปลก เมื่อนั้นที่บอกว่ากับผมว่า ฝันว่ารถเหยียบแมว
แม่น
กลางคืน
อืม
แม่น
ตื่นตอนเช้าไปก็ไปเหยียบอีหลี
แม่นเหยียบอีหลี
เหยียบอีหลีก็ตายอีหลีประเด็น
ตายอีหลี
ครับ
แมวเบรกบ่ทัน
เบรกบ่ทัน
เบรกมันกระทันหัน
ครับ
ทีนี้ก็
อืม
ออก 79
ครับ
ครับผม
ทะเบียนรถอีกล่ะอาจารย์ว่าเมื่อวันนึงนี่เพิ่ง90ไป
ครับ
นี่มัน79อีกแล้ว
ครับ
อืม
ทะเบียนรถอาจารย์นี่ออกมาติดต่อกันหลายงวดแล้วนะคะ
แม่น
มันทั้งเบิดมัน4หรอบ่แม่นบ่อาจารย์
โอ้มัน
4 งวดแต่ว่าที่ติดๆกันเลย
ตั้งแต่ออกมาเลยเนาะ
ครับ
ออกมางวดแรก79
ครับ
ครับผม
79งวด209
ครับ
ครับผม
งวดที่3 95
ครับ
ค่ะ
อืม
95 395นั่นที่เลขออกนั่น
ครับผม
95 แล้วก็มาแล้วก็90
แล้วก็มา90อีก
ครับ
อืม
79 5 งวด
79 ครับผมห้างวดซ้อน
ห้างวดซ้อนนะครับผม
ห้างวด
ออกวนอยู่แต่เนี่ย
ทะเบียนรถ วนอยู่ในทะเบียนรถนี่
อืม
ค่ะ
จักสิเฮ็ดจังไดเหลืออยู่มันเหลืออยู่หยัง เหลืออยู่50กับ 70แล้วก็75ยังบ่ออก
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ที่ว่าตัดออกมานะ ที่ยังบ่ทันออก
ครับผม
ยังบ่ทันออกมี50
ค่ะ
70
70
70
70
แล้วก็
75
แล้วก็
75 ที่ยัง
ค่ะ
75ครับ
บ่ออก แต่งวดบางนึงนี่
อืม
อาจารย์บัดนอนฝัน
ครับ
อืม
นอนฝันจากฝันเกี่ยวกับเลข7บัดที่นี่ก็ที่อาจารย์เขียนให้76เนาะ
อืม ครับผม
75 76น่ะ
ครับผม
มันออก79
6กับ9ตัวเดียวกัน
แม่มันกระโดดหัว
อืม
มันกระโดดหัวขึ้น76เป็น 79ที่นี่ก็บอกสู่กันฟังเรื่องของความฝันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์ก็ให้ใช้เอียงกับพิจารณญาณในการรับชม
วิจารณญาณ
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์ก็พูดถึงแนวทางของเรื่องของฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในเรื่องของความฝันเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ไม่มีการ รับประกันไม่มีการจะบอกว่าหวย มัน จะมานะอะไร
ไม่ฟันธง
ไม่มีการฟันธง
ครับ
ครับผมเป็นแค่แนวทาง
ทุกอย่างเรื่องราวที่พูดเป็นเพียงแนวทาง
ครับ
การ
จากความฝันเนาะ
จากความฝันพูดคุยกัน
เป็นการแปลความฝันครับผม
แม่น แล้วก็ไม่มีเพจไม่มีกลุ่มไม่มีอะไร
ครับ
ครับผม
ถ้าไปเจอนั่นคือของปลอม
ของปลอม
ค่ะ
ไปแจ้งความไว้แล้วไม่มีเพจไม่มีกลุ่มไม่มีไลน์ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
แต่มีเพจจริงๆก็คือเพจเดียวเพจฐานพัฒน์
ธนพัฒน์พิมพ์สุภากุลอันนั้นคือเป็น
ครับผม
เพจที่อาจารย์เล่น
ครับ
ครับผม
ที่อาจารย์ใช้เล่นเฉยๆ
อืม
ครับผม
ก็คือจังบ่เฮาเล่นเฟซเล่นหยังไงล่ะอาจารย์
ไว้คุยกับลูกศิษย์อะไรเนาะ
ไว้คุยกับลูกศิษย์หยังเลยถ้ามีพวกกลุ่มเรียกเข้าอะไรคืออย่าไปหลงเชื่ออย่าไปหลงเชื่อ
ครับ
ครับผม
อ๋อ
ล้วนเป็นมิจฉาชีพทั้งหมด
ครับผม
มันนี่ก็มาติดตามเด็กรถเนาะ
ค่ะ
ครับเรียกรถอาจารย์ครับ
แล้วอาจารย์ครับงวดนี้มีเลขความฝันไหมครับคิดว่า
ยังบ่ทันฝัน
ตอนนี้ยังไม่ได้ฝัน หลังจากที่หวยออกนี่บ่ได้ฝันเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ยังบ่ทันได้ฝัน
ครับผม
หลังจากหวยออกนี่อาจารย์ยังบ่ทันได้ฝันเลย
ครับ
อืม
แต่ว่าให้อาจารย์ ฝันก่อน
ครับ
ครับผม
อาจารย์ว่าแล้วเลขฝันมันบ่ค่อยคิวปานใด
อืม
อืม
แต่ว่ามาฝันว่าแมวโดดใส่รถคิวอยู่แต่ว่าฝันว่ามีคนมาบอกเลขบ่คิว
อืม
ครับ
โบคิวอืม
เพิ่นว่าหวยออกเด้อเพิ่นว่าหวยออกเด้อเพิ่นว่าออกอีหยังออก50ว่า
ครับผม
ทีนี้อาจารย์อยากให้พิจารณาเด้อว่า บางทีอาจจะฝันงวดนี้
ครับ
อืม
แต่ไปออกงวดต่อไปก็ได้
ครับ
อืมค่ะ
ไม่แน่นะอาจารย์เนาะ
ก็ให้พิจารณาแต่อาจารย์ฝันชัดเจนเลยว่ามีคนมาบอกว่าเลขล่างออก50 งวด
อืม
อืม
ที่ผ่านมาเด้
อ๋อฝันงวดนั่นบ่ค่ะ
ครับผม
ฝันงวดนั้นมันบ่ออกไง
ค่ะ
อืม
อืม
ว่าเลขล่างออก50เด้อพุ่นน่ะ
มันไปออกเลขรถเนาะอาจารย์
แต่มาฝันว่ารถแมวกระโดดใส่มันแต่มาออกเลขรถบัดนี้
อืม
อืม
ก็คือเผื่อจะเอามาออกงวดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
อืม
50
แม่น เพื่อสิโยกมากงวดนี้ก็ได้ 50โอ้ยถ้าออกทะเบียนรถอีก50มี5เลยได้งวดนี้
ค่ะ
ทุกอย่างไม่แน่นอน
เออมี 5เลยล่ะอาจารย์ว่านะ
นะครับผม
เพราะว่าหยังเพราะว่าเลขรถนี่อิหยังมันสิเหลือเกินแท้
เออ
วนไปมาไปมาอยู่เลขยังว่าโอ้บ่ไปไสมาไสอีหลีตัว
หางวดซ้อน หางวดซ้อนนะครับผมรถคันนี้
คือว่าบ่ทันได้ฝันอาจารย์บ่ทันได้มีเลขชอบบ่ค่ะเลขชอบตัวไหน
เลขมักบ่
ค่ะ
เลขมัก เลขมักบ่ ถ้าให้มักอาจารย์ก็ ถ้าแม่นเลขชอบเลขมากเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเพิ่นเลขชอบงวดนี้อาจารย์ก็ชอบ4
ชอบสี่ อาจารย์ชอบเลขสี่
ชอบสี่
ค่ะ
มัก4อยู่
ชอบ
สี่
สี่แล้วก็ เลขรถ เลขรถสิบ่ เตะด่าอยู่อาจารย์
ถ้าบอกถึงงวดว่าอาจารย์มักเลขใหญ่งวดนี้ก็คือมัก4กับ0
สี่ก็
ครับผม
สี่ก็สูง
เดี๋ยวสิไปอาจารย์ก็จะเบิ่งนอนฝันก่อนว่ามันสิ
ครับ
มาพัวพันกันแบบใด จังใดแบบใดก็จัง
อืม
พิจารณาว่าจะเอาตัวใด มา
แล้วจะมีการนั่งสมาธิไหมครับอาจารย์มีการนั่งสมาธิไหมครับหรือไง
ก็
เหมือนที่ผ่านมา
อาจารย์ก็ นั่งซุมื้อของอาจารย์เนาะ
อืม
นั่งทุกวัน
ครับผม
ก็ถ้ามีหยังเห็นหยังนิมิตตัวใดก็สิบอกสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
คือคู่เงือบงวดบางนึงนี่
ครับผม
ถ้ามีอะไรก็เล่าสู่กันฟัง
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นเพียง การเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
ครับ
บอกกันฟังสินะ
ค่ะ
บ่ได้ว่า
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าแปลฝันให้ฟังให้กันฟังครับผม
แปลฝันแปลฝันแปลอะไร
ครับ
ความฝัน
แปลความฝันแปลหยังเล่าสู่กันฟัง
ครับผม ไม่แนะนำให้
ถือว่าเลขรถอาจารย์นี่เฮงมาแล้วทั้งหมด
ห้างวด
หางวดซ้อนแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
หางวด หางวดแล้ว
ผมว่าอาจารย์ว่ามีสิทธิ์งวดที่6นี่ ก็จะได้ครับ งวดที่6เดี๋ยวผมสิเขียนเอากระดาษเขียนให้พี่น้องเบิ่งกันดีกว่านะ
งวด ย่านเลข ฝันงวดบางนึงย่านมาโผล่งวดมันบ่ออกแล้ว
อืม
มันฝันแล้วมันฝันว่าหวยออก50แม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
มันบ่ออกงวดบางนึงย่านมันมาออกเหมือน
แล้วเลข
เนี่ย
ตัวที่เหลือนี่50นี่ในความฝันนี่มันมีเลขเกี่ยวข้องกับทะเบียนรถบ่อาจารย์คิดว่ามันมีในทะเบียนรถบ่
บนอาจารย์จำบ่ได้
อ๋อ
อาจารย์จำบ่ได้เลขวน
บอกว่าทะเบียนรถ
แต่มีผู้หญิงผู้หนึ่งอาจารย์ยอมรับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่ง นอนฝันแม่นมากแต่อาจารย์กำลังติดต่อ
อืม
ตาหาตัวเขาอยู่ เขานอนฝันว่าเลขออก6ตัวถือทั้ง
อืม
อืม
ว่า
ผิดแค่ตัวเดียว
สาธุ
รางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์ให้เบิ่ง
ครับ
ฝันว่าเลขออกหกตัว
เลขออก6ตัวเลย
อืม
แต่มันผิดแค่ตัวเดียว
ครับ
ครับ
มันนอนฝันฝันกับฝันแม่นอีหลี อาจารย์ยอมรับเลยนี่เห็นบ่นี่ ผิดตัวเดียวคือ0ถ้าเป็น3นี่6ตัวเลย
ทั้งหกตัวเลย
นี่ข้างหลังถึงหมด3ตัว
อ๋อ
589 598นี่มูยิ่งนี่
ครับ
สีแดงข้างหน้า
นอนฝัน
อืม
04
แม่น มันผิดแต่เลข0ตัวเดียวนอนฝันจะได้นอนฝันคักแน่แท้
อืม
แม่นแฮง
<laughs> ฟันคือ
โอ้แม่นอีหลี นอนฝันแม่นแฮง
เห็นทั้งหกตัวเลย
แม่น
อืม
นี่ไงนี่เห็นบ่นี่มันนี่
ครับ นี่คือเลขรถอาจารย์
งวดว่างานออก90นี่
ครับ
ครับผม
90แม่นบ่
ครับผม
มางวดนี้ออก79นี่
ครับ
อืม
ค่ะ
79 แม่นบ่
ครับ
นี่ออก79แม่นบ่
ครับ
ครับ
แต่อาจารย์ว่างวด วังหนึ่งนอนฝันว่าเลขออก50เนาะ
ครับ
อืม
50
อืม
อย่ามันมาโผล่งวดนี้อยู่อาจารย์
อืมอย่ามาโพตัวนี้
ก็ยังอยู่ในเลขของแผ่นป้ายทะเบียนรถอาจารย์
แม่น
ยังอยู่ทะเบียนรถอยู่คือ
ที่เรา
ก็ยังอยู่ในทะเบียนคือเก่านี่50
เก่า
ครับผม
นี่
อืม
ก็ยังว่าตั้งแต่ออกมานั่งมาขี่มา
ครับ
มันก็ออกตลอด
ครับ
อืม
ออกแต่อยู่ในทะเบียนรถวนไปวนมาอยู่
ครับ
เจ้าของก็ถืออยู่ได้ล่ะซื้อลอตเตอรี่
อืม
ครับผม
90ก็ถืออยู่งวดบางนึงแต่งวดนี้บ่ได้ซื้อ79มันก็เลยบ่ถือ
ครับอาจารย์ อืม
อืม
วนไปวนมาอยู่นี่
7990
งวดหน้าก็ลองจับใจเบิ่งเนาะ
ครับผม
ครับครับอาจารย์
7509ทะเบียนรถอาจารย์นี่ลองจับใจเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
เฮาก็ลองจับใจเบิ่งว่ามันสิมาเลขใดเฮาก็ลองจับใจเบิ่ง
ครับ
เฮาก็นี่ก็มีแต่4โตวนี่ล่ะ
อืม
มันบ่ไปไสเลยมันวนอยู่แต่ใน4โตวนี่
ครับอาจารย์
ครับผม
นี่วนอยู่ในรถอาจารย์นี่แหละ
อืม
อืม
งวดหน้าก็ลองจับใส่เบิ่งว่า
ถ้าเขาอีกงวดหน้าแสดงว่าเขางวดที่หก
แต่ว่าผมก็มักอยู่ในอาจารย์7557นี่
เออ
7557 750นี่
อืม
อืม
มันเข้าอยู่ในเลขรถอาจารย์อยู่เลย
แม่น นอนฝันว่าเลขออก50ดีบ่ดีงวดต่อมาก็สิมาออก50ก็ได้
ครับ
มัน บางเทื่อเฮาฝันงวดที่แล้วมันบ่ออกมันตามมาออกเห็นบ่
ครับ
เลขอาจารย์น่ะ
ครับอาจารย์
ที่อาจารย์ให้981น่ะ
อ่า
อืม
มันก็นำมาออก81
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เอออาจารย์ก็ให้98มันนำออก81เห็นบ่
ครับ
อืม
งวดต่อมาน่ะ
อืม
ก็ลองพิจารณาดูว่า เอาตามที่ เฮา เชื่อเนาะ
ครับผม
ก็เป็นเพียงเว้าสู่กันฟัง
ครับอาจารย์
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่ชอบเสี่ยงในเรื่องของโชคลาภ
ค่ะ
ครับ
ฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทย
ไม่ อาจารย์ไม่ได้มีเจตนา
ครับ
ครับผม
บังคับหรือว่าขู่เข็ญประการใด
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
ครับผม
ครับ
ใต้ดิน
ค่ะ
ครับผม
ไม่สนับสนุนให้เล่น
ครับอาจารย์
ใต้ดินแล้วก็ ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับผม
ครับ
แล้วก็ให้มีสติด้วย
ค่ะ
ครับผม
บ่ว่าสิเล่นอิหยังก็แล้วแต่ให้มีสติ
ครับ ครับอาจารย์
ค่ะ
ต้องมีสติในการเล่น
ค่ะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าแต่ลอตเตอรี่ เราก็ต้องมีสติในการเล่นนำ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ให้เล่นแบบพอดีให้มีสติเพราะทุกอย่างเป็นสิ่งไม่แน่นอน
อืม ครับ
ทุกอย่างมันสิเป็นสิ่งบ่แน่นอน บ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกอิหยัง
ครับ
อืม
เพราะว่าเราบ่ได้ถึงขั้นพระอรหันต์
ครับอาจารย์
ขนาดแต่พระอรหันต์หลวงปู่เนื่องนี่เรารู้ฮอดว่าเลขสิออกตัวใด10 งวดเราก็บอกได้เราก็ยังบ่บอกเลย
อืม อืม ครับ
ค่ะ
หลวงปู่เนื่องก็เขียนใส่กระดาษพับให้ลูกศิษย์แล้วบอกว่าให้เลขออกก่อนเท่านั้นถึงจะเปิดดูได้
ถึงจะเปิดอ๋อครับ
อืม เปิดอะไรกันมันเปลี่ยนเลยที่ครับ
แมน6 ตัวเลย
ครับอาจารย์
โอ้
ก็
อ่ะ
นี่แหละอาจารย์ถึงว่ามันก็ไม่มีใครที่จะสามารถบอกได้ก็เพียงเป็นเพียงแนวทางพิจารณากันเอา
ครับผม
เล่นกันเอาดูกันเอาเนาะ
ครับ ลองพิจารณาเลขรถอาจารย์เบิ่งเด้องวดนี้ จะเป็นงวดที่5หรือบ่โอ้เป็นงวดที่6 เนาะอาจารย์
หัวที่หกครับผม
งวดที่ 6แมน
เนาะ เป็นงวดที่6
เป็นงวดที่6บอ
ครับ
รถคันนี้มันสีหมานบอ
ครับ
ครับผม
ออกแต่วนอยู่ใน4โตนี่ยังวะ
ครับ
อืม
งวดวันหนึ่งนะแต่มันออก509เด้อ
อืม
ครับผม
เนาะ3โตเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันออก589 598เนาะ
ครับอาจารย์
ครับผม
นี่นะอาจารย์ที่ว่าบทสิโศกหมานมันก็สิหมาน
อืม
ผู้บางคนเพิ่นบวชวันหนึ่งเพิ่นได้ยินอาจารย์ว่าแมวกระโดดใส่รถ
อ่า
ฝันว่าแมวกระโดดเดียวเพิ่นก็ไปจับถือได้ล่ะ79
ครับอาจารย์
เพิ่นก็ไปซื้อตัวเก่า79
ค่ะ
อืม
ฝันเห็นผัวเก่าเมียเก่าฝันเห็นของเก่าฝันเห็นบรรพบุรุษฝันเห็นผีที่ตายไปแล้ว
อืม
ส่วนหลายเลขวนมาตัวเก่า
ครับ
อืม
อัน79นี่ก็ขยันเฮ็ดงานแล้ว
ครับแม่น
ค่ะ
แม่นบ่
แม่นขยันแฮง
ขยันเฮ็ดงาน79ขยันเฮ็ดงานมาก
เจ็ดเก่าขยันแฮง
79 90 09
แม่น โอ้ขยันอีหลีซุ่มมือ มันคือขยันเฮ็ดงาน
ขยันเฮ็ดงานแฮง
ไอ้ตัวอื่นโผล่มาแน่ตอน
อ่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์หลายเนาะ ที่มาปล่อยแนวทางให้
ครับผม
ต่องวดเลย
อาจารย์อยากฝากเด้อว่า สำหรับอาจารย์นี่อาจารย์ก็บ่แม่นดอก
อืม
ซุมื้อนะ
ครับ
อาจารย์ก็บ่ค่อยแม่นยอมรับความแม่นว่าไม่ค่อยแม่น
ครับผม
อืม
ค่ะ
ก็ฝันก็เล่าสู่กันฟังจังซี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
ถามว่าแม่นบ่ก็บ่ค่อยแม่นดอก
ครับ
ก็บ่ค่อยแม่นคือแต่ก่อน
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเข้าแล้วก็มีหลุด
ค่ะ
ครับ
มันก็มีแม่นบ่แม่นนั่นแหละมันก็
ครับ
แต่ว่าอาจารย์มีอาจารย์ที่แม่นกว่าอาจารย์ก็มี
ค่ะ
อืมครับ
อืม
แต่มีเห็นเพิ่งไปค้นหาเจอ
อืม
อืม
ตอนนี้ได้ไปคุยกันแล้วกับคนที่แม่น
ค่ะ
อืมครับ
อืม
แต่ก็เดี๋ยวแต่เพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่าย
อืม
ก็เดี๋ยว
ครับผม
อาจารย์ก็สิได้เพิ่นนี่แหละเป็น อาจารย์
ครับ
อืม
เดี๋ยวก็สิไปถามเพิ่น
ครับ
คือบวกประกอบกัน
ครับ
ก็เดี๋ยวหัวหน้าเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
หัวนี้ก็ว่ากันใหม่
งวดนี้แหละเดี๋ยว
ค่ะ
วันนี้
เรามาถ่ายตอนต้นคลิปอีกอยู่เดี๋ยวสมาตามอาจารย์อีกตอนช่วงกลางช่วงถ่ายอีกสักคลิปสองคลิปอาจารย์
ผม คือวันนี้เรามาตามเลขรถมหาเฮงของอาจารย์
เลขรถมหาเฮงของอาจารย์แมน
พอมันเหลือเสือแห้งว่าออกหางวดซ้อนเป็นไปได้จังใดนะครับผมเนาะ
แมน แมนครับ
นั่นแหละเลขรถมหาเฮงเนี่ยแหละ
ครับผม
เออ
รถคู่บุญของอาจารย์แซมนะครับ
รถคู่บุญนี่
ครับ
จำแม่มันออกคักออกแน่ <laughs> ออกวนจะอยู่ในรถนี่โอ้ยว่ะ
เดี๋ยวมาพิจารณาเบิ่งว่ามันเหลือตัวใดเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวสิจับคู่เบิ่งเอาเนาะ
แมน แมน
ครับผม FC
คนใดอยากจับคู่ก็มาจับคู่เบิ่งเด้อนี่มันมีอยู่นี่ได้นี่
จับเลยครับจับเลย ครับผม
มีอยู่ 7
นี่เลย 7509นี่
7509
อันนี้บ่แม่นเด้อนี่
ครับตัวเทิงนี่บ่แม่น
จะเขียนไว้แต่ด้นแล้ว
ครับ
บ่แม่น
ตัวนี้คือ7509
7509นี้ดูแล้วครับผม
ก็มีแต่ 7509นี่
ครับ
ครับผม
เฮาก็ผู้ใดก็ลองไปจับเบิ่งมักตัวใดก็จับเบิ่ง
จับควายเบิ่ง
ครับผม
อาจารย์ฝันว่าเลขออกอะไรเลขล่างออก50งวดบางนึงอย่ามันบ่ออก อย่ามันบ่มาออกงวดนี้เฮาก็ลองเสี่ยงเบิ่ง
ครับ
ลองเสี่ยงกัน
ลองเสี่ยงกัน อ่ะขอบคุณอาจารย์หลายคร
คัรับผมครับ
บเนาะ
เดี๋ยวก็สิ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาตามเลขฝันกันอีก
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก็
คลิปหน้า
มาตามความฝัน
มาตาม
นะครับผมให้อาจารย์
อาจารย์
ความฝันอีกเนาะ
เป็นฝันก่อน
ครับ
ครับผม
ค่ะ
สู่เว้าสู่กันฟัง
โอเค
ครับผม
ค่ะ
ฟังครับ
เว้าสู่กันฟังเว้าม่วนๆ
ครับ
บ่มีอิหยังเฮาก็เว้าสู่กันฟังจังซี่ล่ะเนาะ
ครับผมครับ
ครับผม
ก็บ่ได้
อ่ะ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณอาจารย์แซมครับผมครับสวัสดีครับ
อาจารย์แซมค่ะ
สาธุ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์